ช่วงที่สองของรายการสืบสานศาสตร์โบราณนะคะ สัปดาห์ที่แล้วอาจารย์ก็เล่าเรื่องทริปประเทศเวียดนามไว้ วันนี้ก็ถึงวันสุดท้ายแล้ว
ค่ะ คือวันสุดท้ายนี่แต่เรื่องเยอะๆนะคะเพราะว่าเราเพิ่งไปถึงเมืองฮอยอัน
<chuckles> ค่ะ
ซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆริมฝั่งน้ำเป็นมรดกโลกด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วเป็นเมืองที่ได้รับการดูแลอย่างดี แล้วก็เป็นเมืองเก่าแก่ที่มาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ทีเดียวนะคะ มีสะพานญี่ปุ่นที่สร้างขึ้นมา สี่ร้อย ปีเศษ เดินขึ้นไปเนี่ยเราก็เห็นรูปปั้นหมา เราก็นึกว่าอ๋อเขากินหมาเลยสร้างรูปปั้นเนาะ
<chuckles>
เขาก็บอกว่าเปล่า เขาสร้างปีจอ
อ๋อ
อ่านะแหมเนาะ แล้วก็มีบ้านจีนโบราณที่พูดค้างเอาไว้ที่มีอายุกว่า สองร้อย ปี
ค่ะ
ซึ่งเป็นรูปแบบได้รับอิทธิพลของจีนและญี่ปุ่นผสมผสานกัน แล้วก็สืบทอดมา หก ชั่วอายุคน และปัจจุบันก็ยังมีคนอยู่อาศัยอยู่ แต่เขาเปิดบ้านให้เข้าชม
ค่ะ
นะคะ เขาก็จะแบ่งบ้านออกเป็นสามส่วนนะ ส่วนข้างหน้าเหมือนรับทรัพย์เอาไว้ทำการค้า ส่วนตอนกลางอยู่อาศัยลักษณะคานหรือวางตัวหลังคา คือเป็นบ้านไม้นะคะ เวลาร้อนก็ไม่ร้อนมาก หน้าหนาวก็อบอุ่น คือเป็นบ้านที่ปิดกลาง หน้าฝนก็สามารถกันฝนได้ แต่เขาบอกว่ามันกันน้ำท่วมไม่ได้
อืม
เพราะทุกปีน้ำจะท่วมมาประมาณสองเมตร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นข้าวของเขาสามารถยกขึ้นได้หมด ห้องน้ำเขาก็ยกสูงนะคะ ต้องขึ้นบันไดขึ้นไปนะคะ เพราะว่ามันน้ำมันท่วมถึงสองเมตรอะค่ะทุกปีเลย
อืม ค่ะแต่ อีกหน่อยเราก็สร้างแบบนั้นก็ได้นะคะอาจารย์
อ่าเราต้องสร้างแบบนั้นนะคะ
ค่ะ
ตัวคานของเขาเนี่ยจะวางเป็นเรียงเป็นสามชั้นเป็นสามขีด
ค่ะ
ซึ่งทางหนึ่งจะแปลว่าทิศสวรรค์ก็ได้ ทางหนึ่งก็คือทีตีนัง
อืม
คือเขาจะอธิบายนะ เป็นเรื่องของฮวงจุ้ยเลยอะค่ะ ที่บ้านหลังนี้นะคะ
ค่ะ
จากที่นี่นะคะ เราก็ได้เดินชมเมืองโบราณ ก็มีของที่ระลึกขายเยอะเลยค่ะ มันก็ไม่แพงด้วยนะคะ พวกเราก็ไปซื้อหากันมาเยอะ ร้อยเดียวได้เป็นสี่ห้าอันนะ กระเป๋าเล็กกระเป๋าน้อย
อืม
เป็นของที่ระลึก จากนั้นเราก็เดินทางไปที่เมืองดานัง หรือดานังนะคะ ขึ้นภูเขาค่ะ บาฮาฮิล ซึ่งภูเขาเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ แต่ภูเขานั้นมันเก่าแก่ เพราะว่าในอดีตเนี่ยบนยอดเขาเนี่ยเคยเป็นที่พักของพวกฝรั่งเศส และอากาศหนาวเย็นตลอดปีนะ ก็บอกมีฤดูใบไม้ร่วงฤดูหนาว คือวันหนึ่งเนี่ยฤดูร้อนก็อากาศก็สบายประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหกองศานะบางทีก็ฝนตก
ค่ะ อืม
แต่เราขึ้นไปนะหมอกเยอะมาก
ค่ะ อืม
อากาศเย็นสบายสวย เขาบอกข้างบนนั้นเนี่ยเวียดนามเนี่ยได้สร้างใหม่ คือทำลายที่อยู่อาศัยของพวกฝรั่งเศสทั้งหมด แต่ก็ยังมีร่องรอยให้เห็นนะคะ มีวัดเจ้าแม่กวนอิม มีพระใหญ่อยู่บนยอดเขา แล้วก็มีสวนสนุก แล้วก็ถามว่าทำไมต้องทำสวนสนุกบนยอดเขาที่สูงขนาดนี้ ต้องต่อกระเช้านะคะ ขึ้นกระเช้าไปจุดหนึ่งข้ามเทือกเขาเห็นน้ำตกสวยมาก แล้วก็ขึ้นไปอีกยอดหนึ่ง ก็คือสูงมากนะ อากาศมันจึงหนาวมาก เราก็ถามว่าทำไมสวน ทำไมต้องทำสวนสนุก ก็บอกเดี๋ยวไม่มีใครมา เพราะอย่างน้อยเด็กๆอยากเล่นใช่ไหมคะสวนสนุกเหมือนดิสนีย์แลนด์นะคะโครงการเขาแต่ว่าตอนที่เราไปเนี่ยมันมีแต่ม้าหมุนก็สรุปแล้วอุณหภูมิอยู่ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไม่นานนักโอ้ไม่น่าเชื่อเลยว่าเวียดนามมีอะไรได้ขนาดนี้นะคะเราก็ได้ไปเหมือนกับไปเมืองจีนอย่างเงี้ยนะคะจากนั้นนะเราก็เดินทางต่อทีนี้เข้าเวแล้วล่ะค่ะคือในช่วงที่เราเดินทางมาถึงภาคเหนือสู่กลางและก็ใต้บรรยากาศและภูมิอากาศแตกต่างมากนะคำว่าบรรยากาศเหมือนว่าบ้านเมืองเนี่ยจะรกและรุงรังสกปรกมากกว่าฮานอย
อื ม ค่ะ
แล้วก็เมืองเวเนี่ยเป็นศูนย์กลางของการปกครองในระบอบกษัตริย์นะโดยราชวงศ์ขององค์เชียงสือที่เรารู้จักกันนะคะหรือฮาลองซึ่งไกด์เล่าว่าในสมัยรัชกาลที่หนึ่งรัชกาลที่สององค์เชียงสือเนี่ยได้มอบราชธิดาองค์โตมามาเป็นบาทบริจาริกาของรัชกาลที่หนึ่งรัชกาลที่สองเขาก็จำไม่ได้นะคะแล้วเขาก็บอกว่านี่เป็นที่มาของคำว่านางเลิ้งตั้งชื่อเป็นสนามม้านางเลิ้งภาษาเป็นภาษาเวียดนามแปลว่าองค์โต
อ๋อ ค่ะ อืม
เออเราก็ได้เป็นความรู้นะคะนั่นน่ะก็ที่นี่นะเป็นเมืองหลวงเก่าเพราะฉะนั้นก็จะมีพระราชวังและระหว่างทางที่เดินทางเนี่ยเราจะเลียบฝั่งทะเลแปซิฟิกหรือทะเลตะวันออกของเวียดนามแต่จริงๆแล้วก็คือทะเลจีนใต้ก็สวยงามมากอะค่ะมีประมงมีชาวนามีอะไรคือดูแล้วมันสวยอะเขาบอกให้ดูได้ครึ่งปีคนจะรีบทำนาคือให้มากที่สุดเพราะว่าเวลาน้ำท่วมท่วมหมดเลยเสียหายหมดเลยในแถบนี้นะคืออ่าวก็สวยวิวก็สวยภูเขาก็สวยสวยๆหมดเลยจะใช้เวลาเดินทางสามชั่วโมงจากนั้นเราก็ไปถึงตอนเย็นเราก็ไปที่ตลาดซึ่งคนไทยคงชอบบอกคนไทยไปเยอะมากเพราะคนเวียดนามในตลาดพูดไทยได้หมดนะแล้วก็พูดเหมือนกันหมดเลย
ค่ะ อือฮึ
คนสวยเชิญเข้ามาซื้อแหมเราก็นึกว่าเขาชมเรานะจริงๆเขาก็พูดเป็นติดปากนะคะ
<chuckles> ค่ะ <chuckles>
ตลาดดองบานะคะมีของใช้เยอะแยะหมดนะคือเป็นของที่ระลึกพวกเราก็สนุกสนานกันที่ไฮไลท์ของวันนี้คือการรับประทานอาหารอันนี้ที่เล่าให้ฟังละเอียดเนี่ยเพราะว่าเผื่อเราจะนำมาเป็นแบบในการท่องเที่ยวที่มีอะไรที่น่าสนใจและหลากหลายการทานอาหารที่ภัตตาคารนี้นะคะต้องแต่งตัว
อืม
นะเป็นฮ่องเต้เป็นคนในราชสำนักเขาก็จะบรรเลงดนตรีในราชสำนักแล้วกินอาหารแบบฮ่องเต้จะมีห้องพิเศษดูสิฮะคือพอเราเข้าห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยก็จับแต่งตัวเสียอย่างเดียวค่ะเครื่องแต่งตัวมันก็ไม่เคยซัก
<chuckles> ผ่านมา
ใช่ค่ะเขาเขาก็เลือกจะมีเลือกฮ่องเต้ฮองเฮา
<chuckles> หลายคนแล้ว ค่ะ อืม
แล้วก็เลือกสนมกำนัลแล้วก็แต่งตัวทุกคนเลยแล้วก็มีแห่มาถ่ายรูปกันนะแล้วก็แห่กันไปกินข้าวแทนที่จะกินอาหารธรรมดาแล้วก็กลับเขาก็จะมีอะไรให้เราสนุกสนานอีกก่อนกลับเข้าที่พักอ่ะนะถือว่าโอ้แบบส่งเสริมให้คนมีอาชีพยังไม่พอนะคะหลังจากนั้นเขาก็บอกว่าเขาจะพาไปล่องเรือดูสะพานที่เขาทำไฟเนี่ยมีเจ็ดสีแล้วแต่ละเรือแต่ละลำก็จะมีนาฏศิลป์
อื
ร้องเพลงเวียดนามมาเท่ากับสร้างงานนะคะแต่เรือไม่ได้ล่องไปไหนนะออกไปกลางน้ำแล้วก็อยู่กับที่ดูการแสดงร้องเพลงพื้นเมืองซื้อของจ่ายเงิน
ม อืม
นะได้ได้ตังค์อีก ก็แหมเขาฉลาดมาก คือถ้าเราไม่ชอบร้องเพลงเราก็ดูสะพาน
ค่ะ
ซึ่งสะพานเป็นสะพานเล็กๆกว่าสะพานพระรามหกของเราอีก
อืม
นะ เป็นเหมือนสะพานรถไฟนะคะ แล้วก็แต่ละโค้งก็จะเปลี่ยนเป็นสีได้เจ็ดสี
อืม
นะให้ดูสะพาน
<chuckles>
แล้วเขาใช้คำว่าล่องเรือจักรพรรดิ เพราะว่าทุกเรือทุกลำเนี่ยนั่งสบายและหัวเป็นมังกรหมด เรามานึกถึงว่าเออแบบของการที่สร้างในเรื่องการท่องเที่ยวที่นำเงินเข้าประเทศเขาไปดูงานที่จีน
ค่ะ
แล้วทำดีกว่า การจัดการที่ดีกว่า
อืม
แล้วก็สร้างงานให้กับทุกคนด้วยนะคือน่าสนใจทีเดียว
ซึ่งจริง ๆ ภูมิประเทศเขาอาจจะสู้เราไม่ได้ด้วยซ้ำไป
สู้เราไม่ได้เลย สู้เราไม่ได้เลย
เรามีทั้งภูเขา ทั้งทะเล ทั้งอะไร
ใช
แต่ว่าคือบาง
่
บางทีเราจะให้คนเนี่ยไปเที่ยวทางธรรมชาติ
ค่ะ
แล้วก็ทำลาย ธรรมชาติ ไปเรื่อย ๆ เขาก็หาอะไรของเขาเอง คือสร้างมันขึ้นมาให้คนไปดู
ใช่ใช่ค่ะ คือที่พูดนี่คือมีความหลากใจว่าโอ้ในไม่นานเนี่ยเวียดนามต้องรวยกว่าเรา
ค่ะ อืม
นะคะ แล้วฝรั่งนะเต็มลำนะคะ ทั้งไปเครื่องบินในประเทศฝรั่งทั้งนั้นเลย คือท่องเที่ยวแบบแบบเราเนี่ย เราเขาก็ติดใจอ่ะ คือในวัฒนธรรมที่อนุรักษ์เอาไว้ให้ดูค่ะ
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนที่ขึ้นมรดกโลก การแต่งกายศิลปะพื้นเมือง ก่อนกินข้าว การจัดการของเขา การขายของของเขาไม่ทำให้เราเบื่อหน่าย แล้วของก็ไม่แพง นักท่องเที่ยวก็เยอะ ลูกศิษย์หลายคนบอกมาเวียดนามแล้วกลัว เขาต้องนำเราแน่ๆนะในวันหนึ่งนะคะ
ค่ะ
วันรุ่งขึ้น คือพูดง่ายโปรแกรมเนี่ย สี่วันเนี่ยนะไม่มีว่างเลยนะคะกระทั่งวันกลับเนี่ย
อืม
เราจะต้องเดินทางขึ้นเครื่องบินในเวลาเที่ยงที่จะไปต่อเครื่องที่โฮจิมินห์เนี่ยนะคะ อุตส่าห์ตื่นเช้าไปเจดีย์เทียนมู่ที่ว่าเป็นนางฟ้าอยู่ฝั่งซ้ายของแม่น้ำหอมบอกนางฟ้าลงมาเล่นน้ำ
อื
นางฟ้าเจ็ดคน
ม
เห็นได้ว่าประวัติศาสตร์วรรณคดีของเขาได้รับอิทธิพลของจีนเนี่ยเยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็หน้าเจดีย์เทียนมู่เนี่ยที่เขาสร้างไปเนี่ยเป็นเจดีย์ที่ครั้งหนึ่งนะคะ ในกษัตริย์องค์สุดท้าย คือในสมัยโงดินเนียมนะคะ กษัตริย์องค์สุดท้ายก็มีการเลือกตั้งแข่งแล้วโงดินเนียมได้รับเลือกตั้ง ต่อต้านศาสนาพุทธ จนกระทั่งพระภิกษุรูปหนึ่งนะคะ ซึ่งอายุประมาณ เจ็ดสิบเนี่ยขับรถออสตินไป แล้วก็ไปเผาตัวตาย
อืม
เพื่อประท้วงนะที่หน้าวัง รถออสตินเนี่ยเขาเก็บเอาไว้ และศพก็เก็บไว้ที่วัดนี้ด้วย
อื
นะ
ม
แล้วเราก็ไปชมพระราชวัง พระราชวังเนี่ยสร้างตามหลักฮวงจุ้ยเป๊ะนะ คือสร้างในลักษณะที่ว่ามีฝั่งเสือมีฝั่งมังกร แต่หันหน้าออกทะเลนะคะ หันหน้าออกสู่แม่น้ำ แล้วตรงตำแหน่งชื่อเสียงทำเป็นรูปเรือ เพื่อนำความมั่งคั่งมาสู่พระราชวัง เพราะนั้นพระราชวังทั้งหมดเนี่ยสร้างเป็นลักษณะเรียกว่านำเงินเข้าสู่ และสร้างเป็นแบบลักษณะฮวงจุ้ย แล้วก็คือแปลกตรงที่ว่าสิ่งทุกแห่งเนี่ยเป็นสิ่งเฝ้าพระราชวัง แต่สิ่งที่นี่เป็นกิเลนเดินเข้า
อืม
ในว่านำทรัพย์เข้าสู่พระราชวัง
อื
นะ
ม
แล้วก็เขาก็มีผังพระราชวังให้ดู แม้ว่าจะถูกทำลายไปแล้ว เหลือให้เราดูเพียงส่วนเดียว แต่ก็มีแบบรูปจำลองทั้งหมดนะ แล้วก็มี อ่า เหมือน วี ที อาร์ ค่ะ ทำเป็นแบบ แอนิเมชัน เป็นวัง เป็นการเข้าเฝ้า ตรงนี้ท้องพระโรงทำอะไร มันทำให้เราเนี่ย ไม่ต้องจินตนาการนะคะ เห็นวังที่ถูกทำลายแล้ว
ค่ะ
หรือแค่นั้นนะ เหลือส่วนหน้าแค่นั้นนะคะ
อืม
แล้วส่วนที่เหลือเนี่ยก็ทำให้ดูเลย สนมกำนันพักตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ ห้องเต้ห้องเฮา แล้วก็มีสนมนะ อำมาตย์อยู่ตรงไหน พระราชโอรสสร้างเหมือนพระราชวังจีนนะคะ คือตรงเนี้ยทึ่งเขามาก คือพระราชวังเขาเนี่ยเล็กๆ ไม่มีอะไร แต่ภาพจำลองกับแอนิเมชันทำให้เรานี่มองเห็นภาพทั้งหมดเลย
อืม
แล้วก็พระราชวังนี่กว้างใหญ่ไพศาลมากนะคะ อันนี้เขาเรียกเหมือนจีน คือเรียกว่านครต้องห้ามเหมือนกัน ถ้าสรุปแล้วเนี่ยพระราชวังนี้ถูกสร้างตามแบบแผนความเชื่อของจีน แต่ว่าอยู่ภายใต้การปกครองจีนเป็นเวลาร่วมพันปีทำให้ทุกอย่างเนี่ยออกมาเป็นแบบเดียวกันเลยนะคะ
อืม
แต่เมื่อปีคศหนึ่งเก้าหกแปด
ค่ะ
มีสงครามภายในเวียดนาม สงครามภายใน หลังจากที่อเมริกันถอนออกไปแล้วก็ทิ้งระเบิดเอาไว้ให้คนเวียดนามทะเลาะกันเอง
อืม
พระราชวังก็เลยถูกทำลายไป แล้วก็ที่นี่จักรพรรดิเบาไดทำการมอบตราพระราชลัญญากร ซึ่งเปรียบเสมือนสัญลักษณ์แห่งพระราชอำนาจให้กับรัฐบาลสังคมนิยมเวียดนาม พระราชวังนี้ก็เป็นจุดจบ หลังจากนั้นเราก็เมื่อเป็นจุดจบเราก็ขึ้นสนามบินจากเว
ค่ะ
ไปเปลี่ยนเครื่องลงที่โฮจิมินห์แล้วก็กลับกรุงเทพ
อืม
ประทับใจจริงๆค่ะ คือในโปรแกรมเขาบอกกลับด้วยประทับใจ คือทุกแห่งเราไม่ค่อยประทับใจ แต่ที่นี่ประทับใจว่าการจัดโปรแกรมของเขาไม่มีว่างเลย
<chuckles>
ก็ได้ความรู้ได้ครบถ้วนหมดทั้งประวัติศาสตร์
ค่ะ อืม
ทั้งฮวงจุ้ยเรื่องทำเล
ก็สนุกสนานทีเดียว ถ้าเกิดต่อไปอาจารย์แอนอาจจะมีจัดทริปพาลูกศิษย์ไปอีกครั้งหนึ่ง
ไปเรื่อยๆค่ะเดือนละครั้งอยู่แล้วค่ะ
ไปเรื่อยๆค่ะ ก็อาจจะมี
ส่วนส่วนมากเต็มแล้วนะตอนนี้
อืมค่ะ ผู้ ผู้ฟังทางวิทยุก็อาจจะต้องรีบติดตามหน่อย จริงๆโทรมาสอบถามกันได้เรื่อยๆนะคะ หรือว่าเข้าไปดูใน Facebook โพสต์ถามอะไรอย่างนี้เรื่องเกี่ยวกับข่าวข่าวกิจกรรมหรือมีอะไรลงชื่อกันไว้ล่วงหน้าเลยก็ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่างั้นมันจะเต็มหมด
ค่ะ ค่ะ อย่าลืมฟังรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอ เอ็น เอ เอ เอ็น โอ เอ็น จี ดอท คอม นะคะ สนะอนง ดอท คอม ค่ะ หรือว่าเข้าไปที่แฟนเพจ Facebook ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอ เจ เอ อาร์ เอ็น ดอท เอ เอ็น เอ็น ค่ะ เป็นแฟนเพจของอาจารย์แอร์ หรือโทรสอบถามรายละเอียดต่างๆนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม สี่ ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ